แล้วคุณพูดถูกไม่มีอันไหนที่น่าลองเลย
วันนี้นะครับน้องแมวก็จะมารีวิวขนมปังปิ้งนะครับผมในราคา เก้า บาทนะครับผมซึ่งเขาก็เขียนไว้ด้วย
โดยเฉลี่ยแล้วเด็กเสิร์ฟจะเดินสองหมื่นสองพัน ก้าวต่อวัน
ขนมปังปิ้งนะฮะ
พยาบาลจะเดิน หนึ่งหมื่นหก พันก้าวต่อวัน
Sugar Toast
คนที่ทำงานในออฟฟิศจะเดินแค่
อี บีปังปิ้งนะฮะ
เจ็ดพัน ก้าวต่อวันเท่านั้น
โอเคจากเดิมสิบแปด บาทเหลือ เก้า บาทนะฮะแต่สิ่งที่คิดครับคือไม่ได้ปิ้งครับผมและนี่คือแฟนผมกิน
เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทะเลทรายซาฮาราประกอบไปด้วยทราย
โคตรแย่เลยพี่
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือโอเอซิส
<laughs> เราจะไม่ให้นาง
นะ คือหินและก้อนกรวด
อ่านางกินไปแบบด้วยความหิวนะฮะเราก็บอกว่าเก็บไว้พรุ่งนี้ก่อนก็ได้นะ
แม้ร่างกายคุณจะทน
พรุ่งนี้หนักกว่า
ยัง
ลาวา
ยังยังเป็นร่องฟันนะคือนี่รอยผมกินนะฮะแต่ผมก็ยังกินก็ว่าทำไมมันแข็งๆเนี่ย
เดิมอีก
มันต้องบอกว่านี่เขายังเขียนเลยนะ ปิ้งร้อนๆได้ที่ร้านและพนักงานนะฮะคือหยิบไปแล้วคือไม่ปิ้งเลยและไม่ถามด้วยนะว่าปิ้งไหมอะไรไหมคือเราก็ไม่รู้นะคะ คือพนักงานใหม่ด้วยนะฮะวันนี้เช็คของก็ประมาณสิบกว่านาที
ได้แต่คุณก็จะไม่จมลงไปในนั้น
โอเคนะของประมาณกี่อย่างเอง
เพราะลาวามีความหนาแน่นมาก และถ้าคุณตกลงไปในภูเขาไฟ
เนี่ยของแค่เนี้ย
คุณก็จะลอยอยู่บน
โอเคครับผม
และจะดูคล้ายกับมาร์ชเมลโล่ไหม
มันมาม่าด้วยเนี่ยเนี่ย ก็ ก็อย่าลืมนะฮะถ้าซื้อโลโก้เนี่ยนะฮะ
คำว่า orange หมายถึงผลไม้ไม่ใช่สี
ชูโทสนะครับ
เฉดสีนี้ไม่เคยเป็นที่เอ่ยถึง
ก็อย่าลืมให้เขาปิ้งด้วยนะครับ
จนกระทั่งผู้คนเริ่มพูดถึงผลไม้ฉ่ำน้ำในศตวรรษที่
ก็มาบอกแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สิบสี่
แข็ง